ช็อปทีไรเนี่ยเหมือนเงินละลายหายไปในพริบตา แต่วันนี้จะเล่าให้ฟังนะ มีวิธีช็อปแล้วได้เงินคืนเต็มๆ เหมือนได้ของฟรี ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะ ของจริงมีให้แล้ว นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ แคมเปญนี้คือคุณซื้อเท่าไหร่ ระบบคืน point ให้คุณเท่านั้น สูงสุด สี่ร้อย บาท หรือ สี่หมื่น point ซื้อ สองร้อย บาท คืน สองร้อย บาท ซื้อ สี่ร้อย บาท ก็คืน สี่ร้อย บาท แบบนี้ไม่เรียกว่าคุ้มแล้วเรียกอะไร นี่คือโปรสุดคุ้มจาก Amaze Super App แอปในเครือ ซี พี ที่รวม point จากบัตรเครดิต partner ดังๆ มาเปลี่ยนเป็น Amaze Point ใช้แทนเงินสดได้เลย สิทธิ์นี้นะสำหรับสมาชิกใหม่ Amaze เท่านั้น ต้องช็อปครั้งแรกที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่า Lotus ผ่านแอป Amaze เลือกแบบส่งทันทีนะ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง ก็ได้รับ point คืนในวันถัดไป ฟังดูง่ายใช่ไหม เพราะมันง่ายจริงๆ สมมุติคุณสั่งน้ำ ขนมมาม่าโอเด้ง สี่ร้อย บาทผ่าน Amaze พรุ่งนี้เนี่ยคุณก็จะได้ Amaze Point สี่หมื่น point กลับมา เท่ากับ สี่ร้อย บาทเต็มๆนะ เหมือนได้กินฟรีทั้งตะกร้า Amaze เนี่ยไม่ได้มีดีแค่โปรโมชั่นนะ แต่เขาก็ยังเป็นแอปรวม point จากทุกบัตรเครดิตแล้วก็ partner ให้คุณโอนมาเป็น Amaze Point นะ แล้วก็ช็อปแทนเงินสดได้ทันที ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Lotus แล้วก็ Amaze Mall กว่าแสนรายการ เพียงแค่คุณดาวน์โหลด Amaze Super App สมัครสมาชิกกรอกบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ยืนยันข้อมูลและก็ช็อปกันได้เลย ง่ายๆเท่านี้เอง อย่ารอช้า เพราะว่าโปรซื้อเท่าไหร่ได้คืนเท่านั้น หมดเขต สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นนะ รีบไปโหลดกันได้เลย
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ